วันนี้ได้ข้อความจากคุณผู้ฟังมาด้วย แล้วผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆเลย ก็เลยอยากจะบอกเล่าวิธีการพูดขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบต่างๆครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้น กับผมซันชิโร่อีกแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มทำพอดแคสต์มาตอนแรกๆผมก็หล่นๆแล้วก็ตื่นเต้นครับ กลัวมากเลยว่าทำไปแล้วจะมีคนอื่นนอกจากโตซังกาซังหรือว่าป๊าป๊าหม่าม่าของผมฟังหรือเปล่า แต่ก็พยายามทำต่อเนื่องมาทุกวันครับ ถึงบางวันจะไม่มีไอเดียเลย ก็นั่งหาข้อมูลจนหาเรื่องมาพูดจนได้ครับ แล้ววันนี้ได้ข้อความจากโจกุซังทาง Facebook แล้วก็ทำให้รู้ว่า เฮ้ย มีคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติมาฟังแล้วนะ ก็ยิ่งรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากครับที่อดทนฟัง ติดตามฟังแล้วก็ให้รายการให้ Japanese อยู่เป็นเพื่อนเวลาทำกิจกรรมต่างๆครับ แล้วพอได้ยินคำขอบคุณแล้วก็นึกได้ว่า อ้าว ยังไม่เคยพูดเรื่องคำขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นเลย ก็เลยได้ไอเดียปิ้งขึ้นมาว่า เรามาสอนวิธีการพูดขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นกันเถอะ เนื้อหาบางส่วนก็มาจากนิฮงโกะมาสเตอร์ครับ วิธีการพูดขอบคุณที่มีมากมายหลายวิธีเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามีวิธีการใช้กับคนรอบตัวเราที่มีระดับความสัมพันธ์แตกต่างกันครับ แต่ก็จะมีบางวิธีที่ใช้กับใครก็ได้แหละ แต่ก็อาจจะไม่เหมาะสมในบางสถานการณ์อีก ยังไงก็ฟังแล้วก็ลองถูกลองผิดเอาไปใช้ดูครับ เริ่มจากคำแรกเบสิกที่สุดเลยอาริกาโต อาริกาโต แปลว่าขอบคุณหรือขอบใจ เป็นวิธีการพูดที่เรียบง่ายที่สุดเหมาะกับใช้กับเพื่อนหรือว่าคนที่สนิทครับ ค่อนข้างไม่เป็นทางการเท่าไหร่ หรือบางทีเราก็จะเห็นในภาพยนตร์ฉากซึ้งๆ แบบว่าคุณลุงผู้น่าสงสารได้รับการช่วยเหลืออะไรบางอย่าง แล้วถึงแม้คุณลุงจะไม่ได้สนิทกับคนที่พูดด้วยมากนัก แต่คุณลุงก็จะพูดว่าอาริกาโต ด้วยความรู้สึกที่ตื้นตันสุดๆครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าภาษาเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคำพูด แต่มันรวมถึงน้ำเสียงแล้วก็ภาษากายด้วย เพราะฉะนั้นพยายามสื่อสารออกจากใจนี่แหละ ดีที่สุดละครับ คำที่สองโดโมอาริกาโต โดโมอาริกาโต ขอบคุณมาก ขอบใจมาก เป็นการแสดงความขอบคุณที่มากกว่าอาริกาโตเฉยๆ เหมือนเราพูดว่า thank you กับ thank you very much ในภาษาอังกฤษนั่นแหละครับ ในภาษาญี่ปุ่นก็คืออาริกาโตกับโดโมอาริกาโต คำที่สามอาริกาโตโกไซมัส อาริกาโตโกไซมัส ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ คำว่าอาริกาโตโกไซมัสเนี่ยเป็นวิธีการพูดขอบคุณในแบบเป็นทางการมากขึ้น เพราะว่าใช้รูปสุภาพแบบสุดๆ แล้วก็ใช้พูดกับบุคคลที่อาวุโสกว่า หรือว่าเป็นเจ้านายในที่ทำงาน อย่างเช่นคุณครู อาจารย์ หรือพนักงานตามร้านค้าก็อาจจะพูดกับเราก็ได้ครับ แต่ถ้าจะพูดขอบคุณมากแบบสุภาพ ก็จะใช้โดโมข้างหน้าเป็นโดโมอาริกาโตโกไซมัส โดโมอาริกาโตโกไซมัสก็ได้ครับ คำที่ 4 โดโม โดโม ขอบคุณแบบเร็วๆ สั้นๆ ห้วนๆ เหมาะกับคนใต้บ้านผมที่จะพูดทุกสิ่งทุกอย่างสั้นๆ ครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างสถานการณ์ที่จะใช้คำนี้ ก็คือเหมือนกับเวลาเราอยู่ในลิฟต์แล้วมีคนกดเปิดประตูลิฟต์ค้างไว้ให้เวลาเราจะเดินออก แทนที่จะพูดว่าอาริกาโตโกไซมัสที่มันเสียเวลาตั้ง 3-4 วินาที คนอื่นเขาจะได้ขึ้นลงชั้นอื่นต่อไป เราก็แค่ใช้เวลาเสี้ยววินาทีพูดว่าโดโมแล้วก็เดินออกไปเลยครับ นี่คือวิธีการใช้โดโมแบบเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ คำต่อไปคำที่ 5อาซาสึ อาซาสึ ใจใจจ้า เป็นคำแสลงของคำว่าขอบคุณ ที่ย่อมาจากอะริกาโตโกซาอิมาสึ ก็คืออะซะสึเอามารวมกันครับ ถ้าวัยรุ่นที่ Thai ชอบพูดก็น่าจะประมาณคำว่าใจใจจ้า เอ๊ะ ยังใช้กันหรือเปล่า คำที่ 6 อาริกาโตโกไซมาชิตะ อาริกาโตโกไซมาชิตะ ขอบคุณสำหรับสิ่งที่เสร็จสิ้นไปแล้วครับ อันนี้เป็นรูปอดีตของคำว่าขอบคุณอาริกาโตโกไซมัส ในภาษา Thai เนี่ยเราไม่มีการแยกรูปอดีตปัจจุบันอนาคตที่ชัดเจนครับ แต่สำหรับภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะคิดถึงเรื่องเวลากันมากเลย เพราะฉะนั้นการพูดอาริกาโตโกไซมัสเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงเรื่องการคิดถึงเวลาต่างๆครับ เขาจะใช้คำว่าอาริกาโตโกไซมัชิตะกับเรื่องที่ได้รับความช่วยเหลือแล้วเสร็จสิ้นไปแล้วครับ อย่างเช่นเพื่อนจัดปาร์ตี้ให้แล้วเรากำลังจะกลับบ้าน เราก็บอกเพื่อนว่าอาริกาโตโกไซมัชิตะทาโนชิกาตะ ขอบคุณมากเลยสนุกมากๆเลย คำที่ 7 ซึมิมาเซ็ง ซึมิมาเซ็งขอบคุณที่ช่วยแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดให้ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าซึมิมาเซ็นเนี่ยจะแปลคล้ายๆกับ excuse me ที่แปลว่าขอประทานโทษครับ ประมาณนี้ ตอนผมมาญี่ปุ่นแรกๆก็คิดแบบนั้นครับ แต่อยู่ๆไปก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนญี่ปุ่นเขาพูด ซึมิมาเซ็นบ่อยกว่าอาริกาโตอีก บางทีก็งงๆครับ บางทีผมเก็บของที่หล่นบนพื้นไปให้เจ้าของเนี่ย เขาก็มักจะพูดว่าซึมิมาเซ็น ซึมิมาเซ็นเป็นคำขอบคุณแทน จนผมก็เริ่มเข้าใจว่า อ๋อซึมิมาเซ็นเนี่ยก็เป็นคำขอบคุณนะ แต่มีความรู้สึกว่าขอบคุณที่ช่วยนะ แล้วก็ขอโทษที่ทำให้คุณลำบากด้วย ผสมผสมกันไป หรือบางทีเวลาเราขึ้นรถไฟที่คนแน่นๆ แล้วมีคนเปิดทางให้ เราก็ใช้ซึมิมาเซ็นเพื่อเป็นทั้งคำขอโทษ เพื่อขอทางหน่อย แล้วก็ขอบคุณที่เขาเปิดทางให้เราไปพร้อมๆกันก็ได้ครับ โอ้ มาคิดอีกทีคำนี้ก็สะดวกดีนะครับ ใช้ซึมิมาเซ็นก็ขอโทษขอบคุณรวมๆกันไป คำที่ 8 โอโซเรอิริมัส โอโซเรอิริมัส ขอบคุณที่อุตส่าห์ทำให้นะ ในเว็บเขาบอกว่าเอาไว้ขอบคุณเวลามีคนทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกดีมากๆแล้วอยากจะขอบคุณ แต่ว่าในประสบการณ์ผมก็คือเวลาไปตามร้านค้าต่างๆแล้วเราทำในสิ่งที่คนเป็นลูกค้าเนี่ยไม่ต้องทำก็ได้อย่างเช่นการหยิบของใส่ถุงหรือว่าการเก็บจานที่ใช้แล้วไปวางที่วางจานในร้านอาหารเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของพนักงานครับแต่ว่าเราทำแทนเขาพนักงานก็จะพูดว่าโอโซเรอิริมัส โอโซเรอิริมัส ด้วย inner ประมาณนี้เลยครับใช้พูดขอบคุณเวลามีคนทำอะไรในสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ของเขาแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยจากเขาเนี่ยแต่ว่าเขาก็ทำให้โดยความสมัครใจก็เป็นคำขอบคุณที่คล้ายๆกับว่าขอบคุณที่อุตส่าห์ทำให้นะครับ คำต่อไปอาซาสึ อาโต อารี อาซาสึ อาโต อารี แปลว่าใจ สามคำนี้เป็นวิธีการพิมพ์ขอบคุณแบบสั้นๆเอาไว้พิมพ์กับเพื่อนอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าปกติผมก็พิมพ์เต็มๆตลอดนะครับ ต่อไปเพิ่มมาอีก3คำนอกจากที่เว็บไซต์มีข้อมูลให้ครับคำที่10คันชาชิมัส คันชาชิมัสหรือคันชาสึรุ คันชาสึรุแปลว่าขอบคุณแบบรู้สึกขอบคุณมากๆคำว่าคันชะเนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษก็จะแปลว่า appreciation แปลว่ารู้สึกสำนึกบุญคุณอย่างนั้นเลยครับ คำว่าคันชาชิมัสเนี่ยมักจะใช้เป็นวิธีการขอบคุณที่เป็นทางการมากๆแบบนักการเมืองใช้หรือว่าผู้ว่าการต่างๆใช้ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมืออะไรอย่างนี้ครับ แต่ว่าเราอาจจะเคยได้ยินในอนิเมะตัวละครที่มันเท่ๆเขาจะพูดว่าคันชาสึรุ คันชาสึรุ นอกจาก2กรณีนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ยินคนใช้เท่าไหร่ครับเว้นแต่เขาจะรู้สึกขอบคุณที่สุดในจักรวาลก็อาจจะพูดกับเราก็ได้นะ คำที่11 thank you thank you มาจากภาษาอังกฤษว่า thank you นั่นเองเป็นวิธีการพูดขอบคุณที่ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษใช้พูดกับเพื่อนๆเหมือนกับขอบใจ หรือ thank you แล้วคำว่า thank you เนี่ยก็ออกเสียงเหมือนกับเลข3 สั่งแล้วก็เลข9 q ด้วยครับเพราะฉะนั้นบรรดาบริษัทต่างๆก็จะออกแคมเปญ thank you สารพัดอย่างที่จริงก็มาจากการออกเสียงของเลข3สั่งกับเลข9 q ว่า thank you ที่แปลว่าขอบคุณเพื่อเป็นแคมเปญตอบแทนลูกค้านั่นเองครับ และคำที่12คำสุดท้ายมาโกโตนิอาริกาโตโกไซมัส มาโกโตนิอาริกาโตโกไซมัส ขอบพระคุณอย่างสูงครับ คำนี้คนทั่วไปไม่ใช้ครับแต่จะใช้ตามเสียงประกาศในห้างสรรพสินค้าหรือไม่ก็รถไฟเช่น本日はお越しいただき誠にありがとうございます本日はお越しいただき誠にありがとうございます。ถ้าให้เทียบเป็นภาษา Thai ก็คือ เรียนผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ขอขอบพระคุณที่ท่านใช้บริการเราในวันนี้ มักจะได้ยินตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็รถไฟหรือบริการที่เราไปใช้ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการพูดขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นที่ผมหาข้อมูลมาแล้วก็พอนึกออก ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับฟัง ทั้งคนที่ติดตามมาสักพักหรือว่าคนที่เพิ่งรับฟังทุกคนครับ はい、Japanese を聞いていただいてありがとうございます。ขอบคุณที่รับฟังให้ Japanese ครับ วันนี้ได้เรียนรู้วิธีการพูดขอบคุณไปมากมายเลย มีคำว่าอะไรบ้างมาทวนกันหน่อยครับ ありがとう ありがとう ขอบคุณ ขอบใจ どうもありがとう どうもありがとう ขอบคุณมาก ขอบใจมาก ありがとうございます ありがとうございます ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ どうも どうも ขอบคุณ あざす あざす ใจ ใจจ้า ありがとうございました ありがとうございました ขอบคุณเกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต すみません すみません ขอบคุณที่ช่วยแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดให้ 恐れ入ります 恐れ入ります ขอบคุณที่อุตส่าห์ทำให้นะครับ อาซาสึ อาโต อารี อาซาสึ อาโต อารี ใจ เป็นวิธีการพิมพ์ขอบคุณแบบสั้นๆ 感謝します 感謝します 感謝する 感謝する ขอบคุณแบบรู้สึกขอบคุณมากๆ หรือไม่ก็แบบเป็นทางการมากๆ Thank you Thank you ขอบคุณ หรือ thank you ในภาษาอังกฤษ 誠にありがとうございます 誠にありがとうございます ขอบพระคุณอย่างสูงครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 661 คำและสำนวนครับ ต่อไปเป็นช่วง 聞いてくれてありがとう ขอบคุณที่รับฟังครับ อยากจะทำเป็นบางครั้งเพื่อตอบข้อความคุณผู้ฟังที่ส่งเข้ามาครับ วันนี้ได้ข้อความจากใครลองมาฟังกัน ข้อความมาจากคุณโสพลหรือชื่อเล่นว่าโจ๊ก พิมพ์มาว่าこんにちははじめまして私はโซปงです。ニックネームはジョークです。よろしくお願いします。
ติดตามพอดแคสต์อยู่นะครับซันชิโร่ซังไม่แน่ใจคันจิ ฟังผ่าน Spotify ครับทั้งเนื้อหาแล้วก็เนื้อเสียงฟังเพลินมากๆผมเป็นแฟนนารูโตะมาตั้งแต่เริ่มเลยฮะรู้ศัพท์จากชื่อแคว้นชื่อหมู่บ้านแล้วก็การนับเลขจากสัตว์หางเพราะเรื่องนี้เลย แล้วก็ดูชินจังแบบสุ่มตอนเรื่อยๆดูการ์ตูนเรื่องอื่นจากช่อง9การ์ตูนในตำนานอีกหลายเรื่องเลยโอ้ยแก่ฮ่าฮ่า พอดีช่วงโควิดว่างมากขึ้นเลยได้โอกาสทอยเก้งกิมาอ่านเองแล้วก็เล่นบน Duolingo ด้วยจากนั้นก็เริ่มหาพอดแคสต์ฟังไปจนเจอให้ Japanese นี่แหละชอบมากฟังตอนขับรถตอนทำกับข้าวตอนออกกำลังกายเพลินมากได้เรียนรู้ด้วยเป็นกำลังใจให้ทำต่อเรื่อยๆนะครับกัมบัตเตดัตเตบายโยขอบคุณมากครับคุณโจ๊ก ที่จริงผมเนี่ยจะชอบอ่านการ์ตูนนะครับแต่ว่าผมอ่าน Fairy Tail ของ สำนักพิมพ์นี้นารูโตะยาวไปนิดนึงเดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยมาเริ่มอ่านใหม่ตั้งแต่ต้นละกันครับ ส่วนเรื่องดูการ์ตูนแนะนำให้ดูแล้วก็เปิดซับภาษาญี่ปุ่นด้วยถ้าดูหลายรอบนะครับจะได้เรียนรู้คำศัพท์ระหว่างที่อ่านซับไปด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้สำเนียงไปพร้อมๆกันครับ ชินจังก็เป็นการ์ตูนที่ผมดูตอนเด็กๆสมัยที่เขายังทำเพลงเวอร์ชั่นภาษา Thai ออกมาให้ฟังด้วยอะครับอุ้ยแก่พอกันเลยคิดว่า <laughs> แล้วก็อ่านเองจริงๆเรียนภาษาญี่ปุ่นเรียนเองได้นะครับอาจจะพยายามหาสื่อนอกมาฟังเยอะๆแล้วก็ เล่น Duolingo ผมก็เล่นครับแต่ผมเล่นภาษาเยอรมันช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่ว่าขอบคุณมากๆเลยครับที่ส่งข้อความมาให้กำลังใจพอดแคสต์ให้ Japanese อันนี้ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ให้เป็นเพื่อนเวลาทำกิจกรรมต่างๆทั้งหลายเลย จะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆจนอย่างน้อยครบ1ปีก่อนละกันแล้วค่อยดูผลว่าจะทำยังไงต่อนะครับ ยังไงก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับให้ Japanese ออกไปเรื่อยๆด้วยนะครับ はい、Japanese を聞いていただいてありがとうございますแล้วก็อย่าลืมติดตามคำศัพท์ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวันได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยหรือถ้าอยากส่งข้อความมาพูดคุยกันก็ส่งมาได้ทาง Facebook เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตะไอมาโชสวัสดีครับ